มาค่ะทุกคนค่ะมากินค่ะร้านอาหารเวียดนามค่ะบางปวนจ๋าเมนูที่บุหงาจะมาสั่งนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคอมเมบุรีรัมย์บุหงา Channel นะคะงานนี้มากินวันนี้มากินข้าวกับเพื่อนค่ะมาเดินตลาดเอเชียนะคะ มากินร้านอาหารเวียดนามค่ะบางปวนจ๋า
นะ ไม่ใช่เท่าเสิร์ฟโตรเตงาเก็บเอาห้องโตรเต
หอห้องหออันโอ้หออันโอ้หอ
เตห้องสั่งโตเยเท่านุกิเออมูมันกี่สั่งอันดังห้องพุงสั่งตัวไอ้มันกระบาลมูนไอ้ โต
ไอสั่งตัวนี้
บอกสั่งตัวนี้บอก เพื่อสั่งเหมือนกัน
ตัวนี้ฮอกกี้กี่ตีหนู
นะ
กี่เอิญมืออันถ่ายวิดีโอ อันชกบันใหญ่เลย และต่อมาก็เป็นเมนูของเพื่อนสาวค่ะ ชามใหญ่มากดูสิคะบอโปรนจ๋าดูสิคะนี่เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรคะก๋วยเตี๋ยว combination หรือเปล่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เนื้อสไลด์บีฟ
sliced beef ค่ะดูสิคะจานใหญ่มากเลย
สไลด์บีฟนูเดิล
อืม
ตึกเจริญแล้วค่ะ
เขาบอกว่าน้ำเยอะค่ะ
น้ำซุปมากน้ำซุปเยอะมาก
น้ำซุปเยอะมากค่ะจานใหญ่ใหญ่มาเด้อค่ะพี่น้องคะกินข้าว ข้าวเช้าตอนสายๆที่ประเทศออสเตรเลียค่ะขอขอบคุณทุกๆการรับชมนะคะขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะคะบอโพนจ้าเจอเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ จุงกะและสวัสดีค่ะ ตบด้วยของหวานค่ะเสิร์ฟท้ายด้วยของหวานสาคู ข้าวฟักทอง อันนี้ให้ฟรีนะคะเนี่ย ร้านนี้น่ารักค่ะร้านประจำ